พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
เรียบร้อยตามนี้นะครับ ค่าอาหารทั้งหมดวันนี้นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทครับ แต่ทางร้านของเรานะครับ ลดส่วนลดให้พิเศษสุดๆเลยนะครับ
ค่ะ
เนื่องในโอกาสที่หมอโบนะครับทำให้แม่ครัวผมได้มีโอกาสล้างตู้เย็นครั้งแรกตั้งแต่เปิดร้านมาครับผม <laughs> ลดให้เหลือ สองพันสามร้อย ครับผม
อืมสองพันสามร้อยอ่ะสองพันห้าร้อยครับ
โอ้โหน่ารักจริงๆเลยไม่ต้องทอนใช่ไหมครับ
ทอนครับ
รอแป๊บนึงนะฮะทางเสร็จยังไม่มี <laughs> เที่ยวมาก
โอเคครับ มื้อแรกของหมอโบเนี่ยทานไปทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยสิบ กิโลแคลอรี่ มื้อที่สอง สามพันห้าร้อยแปดสิบ กิโลแคลอรี่ รวมทั้งหมดแล้ว หกพันสองร้อยเก้าสิบ กิโลแคลอรี่ครับ
รับทราบค่ะ
หมอโบเนี่ยสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบ กิโลกรัม อัตราการเผาผลาญแต่ละวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน เพราะฉะนั้นแล้วต้องกำจัดพลังงานส่วนเกินทั้งหมดอีก สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลแคลอรี่ครับ
อืม
ปกติแล้วหมอโบออกกำลังกายยังไงหรือเปล่าครับ
ถ้าเป็นการออกกำลังกายที่หมอโบทำเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะผู้พันก็คือการวิ่งค่ะ
อืม
วิ่งนี่คือ วิ่งแบบวิ่งเร็วๆหรือว่าวิ่งแบบเหยาะๆครับ
วิ่งแบบเหยาะๆค่ะ แล้วก็มีแบบแหย่ๆด้วยคือคือคือถ้ารวมกันเป็นวิ่งแบบเหยาะแยะเหยาะแยะค่ะ
อ๋อครับ
ก็พูดตามภาพเนาะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวิ่งหนึ่งกิโลเมตรสามารถเผาผลาญได้ทั้งหมดหกร้อยกิโลแคลอรี่เพราะฉะนั้นคุณหมอโบจะต้องวิ่งทั้งหมดแปดกิโลเมตรถึงจะเผาผลาญพลังงานส่วนเกินทั้งหมดของวันนี้ได้ครับ
แปดกิโลเมตร เอออย่าบอกนะคะนี่หมายความว่าวิธีลดความอ้วนแบบที่ผู้พันบอกโบอะ แสดงว่าโบต้องวิ่งเพื่อ ลดในส่วนที่โบกินเกินเข้าไปอะ
ถูกต้องแล้วครับ
ไหนผู้พันบอกว่า คนเราอยากทำอะไรตามที่ต้องการหรือว่าอะไรแบบนี้มันก็ได้ไม่ใช่หรอแล้วนี่ ให้โบกินทำไมต้องเยอะต้องแยะอะ
ก็ใช่ครับก็ในเมื่อคุณหมอโบมีความสุขที่จะกินตามที่ตัวเองต้องการคุณหมอก็จะต้องยอมรับความจริงที่จะตามมานั่นก็คือความอ้วนนี่ครับซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะลดความอ้วนเราก็จะต้องออกกำลังกายเพื่อเผาผลาญพลังงานส่วนเกินใช่ไหมครับหมอโบ
อ่า
โรงพยาบาลโทรมา ฮัลโหล มีเคสด่วนเหรอ ได้ได้เดี๋ยวผมกลับไปเดี๋ยวนี้ มีเคสด่วนนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบกลับไปก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวสมหญิงไปกับหมอด้วยนะ
ได้ค่ะ
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเจอกันที่โรงพยาบาลนะครับ
ได้ค่ะ
ต้องวิ่งกลับนะคะ
โอ้ โอ้ยนี่หมายความว่าฉันต้องวิ่งเกือบแปดกิโลจริงเหรอเนี่ย
เอาละคุณสู้ๆเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง
อืม น่ากินเลยอ่ะ
คราวหน้าคราวหลังเนี่ยจะเท่งอย่าไปสรรหาอะไรแปลกๆมากินอีกนะครับ นอกจากไม่ให้ประโยชน์แล้วเนี่ย อาจจะให้โทษอีกมากมายเลย
นี่ยังดีนะคะเนี่ยที่แค่อาหารเป็นพิษ ถ้าเกิดว่าโดนพิษงูเข้าไปด้วยเนี่ยแย่เลย ไหนจะพยาธิอีก จ่าเท่งคะกินอาหารสุกๆดิบๆเนี่ยต้องระวังนะคะ
อืม
ผมไม่ได้กินอาหารสุกๆดิบๆนะครับ คือผมกินดิบๆเลยครับ เลือดหมูสดๆเลยครับ
นั่นแหละค่ะยิ่งหนักเลย
เข็ดแล้วครับ แต่วันนี้อยากร่างกายแข็งแรงออกกำลังกายดีกว่าครับ ไม่เชื่อแล้วพวกโยพวกยาดงยาโดบนะครับ เออ แล้ว ผมจะกลับค่ายมาแล้วครับคุณหมอ
นอนโรงพยาบาลอีกสักสองสามวันนะครับขอหมอดูอาการอีกสักหน่อยหนึ่ง
เออคุณหมอครับผมขอกลับวันนี้ได้ไหมครับคือผมกลัวครับ
โอ้ยไม่ได้ฉีดยาแล้วค่ะไม่ต้องกลัว
ผมไม่ได้กลัวเข็มครับ
อ้าวแล้วกลัวอะไรอะคะ
ผมกลัวผีครับ
โอ้ยไม่มีหรอกค่ะแต่ยังไงซะเนี่ยก็กลับวันนี้ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่ารถที่มารอรับจ่าเท่งเนี่ยเขาเพิ่งไปส่งศพคุณป้าที่เตียงข้างๆเมื่อกี้นี้เองอะค่ะยังไงไงก็ต้องพักก่อนกลับให้สบายนะคะจ่าเท่ง
ตายแล้วเหรอครับเนี่ย
ตายแล้วครับ
เพิ่งตายสดๆใหม่ๆเลยค่ะ
เมื่อเช้านี่เอง
โอ้บอกสรรพคุณด้วยสดๆใหม่
ยังไงเดี๋ยวหมอขอตัวไปดูคนไข้วอร์ดอื่นก่อนนะครับ
ครับแล้วก็ผู้ชมผู้ช่วยไม่อยู่เลยเลยครับเนี่ย เออ เออคุณหมอ โอ้ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
ดูคุณเหนื่อยมากเลยนะเนี่ย
เหนื่อยดินี่ออกกำลังกายนะไม่ได้นอนเล่นอยู่ที่บ้านเฉยๆอะ
เติมพลังหน่อยไหม
เฮ้ยนินปืน
ก็บวกเข้าไปอีกครึ่งกิโลนะที่คุณต้องวิ่งอ่ะก็ช็อกโกแลตที่คุณกินเข้าไปเนี่ยมันเท่ากับครึ่งกิโลที่คุณต้องวิ่งเพิ่ม
นินปืนมันนี่
ช่วง ซี พี Easy Snack แจกยิ้ม
เยอะกับกุ้งยุ่ง
ตัวจริงก็หล่อในรูปในรูปก็หล่อนะ
<coughs> สวัสดีครับพี่เท่งพี่โหน่ง
มาหวัดดีหวัดดี
<laughs> วันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอครับพี่ <laughs> นี่ครับเครื่องปั่นผลไม้ตามฤดูกาลครับพี่ <laughs> เดี๋ยวผมจะปั่นให้พี่ทั้งสองคนกินแบบฟรีๆเลยครับวันนี้พิเศษเลยครับ
เออ
ไปไปไปที่อื่นเถอะไอ้เรื่องมาหลอกขายเนี่ยเดี๋ยวคิดตังค์อีก
พอแล้วนะพี่โดนมาเยอะแล้วไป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 น้องไป
พี่ผ่อนแปดปีนะพี่
อืม จะกี่ปีก็เหอะ
น่าเบื่อจริงพวกเนี้ย
หืม
เออหากินกันแปลกๆนะ
เออถือสาเลยนะนี่ แก้งงงิดหาอะไรกินกันไหม
อืมไอ้
ครับผมพี่
หาอะไรอร่อยๆมาพี่สองคนทานหน่อยสิจ๊ะ
ได้เลยครับพี่รับเป็นไส้กรอก chicken frank นะครับพี่
โอ้จัดไป
จัดมา
ได้เลยครับสักครู่นะครับ
สองสองสอง
ป้ายคนนี้เจอเยอะเนี่ยตำรวจนอกแบบทลายโรงงานนรก เออสุดท้ายเป็นงี้จริงเนี่ยฮะ
สวัสดีค่ะพี่เท่งพี่น้อ
โอ
ง้
แหม นี่มีอะไรเนี่ยยิ้มมาเฮีย
สวยค่ะวันนี้
เออสวยมันสวยอยู่แล้ว
คือไม่มีอะไรอะค่ะ
มีอะไรมีอะไร
อืมพอดีว่าเนี่ยเตรียมตัวมาแต่เช้าเลยเพราะว่าจะมีเรื่องดีๆมาบอกพี่ๆทั้งสองคนไงคะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เออเรื่องอะไร
พอดีว่าแอนนะไปรับจ็อบมาที่บริษัทใหม่แล้วทีนี้เขามีโควต้าเป็นเงินห้าหมื่นบาทให้ฟรีๆเลยพี่
อืม
เฮ้ย
สนใจไหม
โอ้ใครไม่สนใจจะต้องตั้งห้าหมื่น
เออได้ตั้งห้าหมื่น
เออ
เออไหนอะ
ฮะอ๋อนี่เลยสนใจใช่ไหม
โอ้อยู่ดีๆได้เงินห้าหมื่น
อืม นี่เลยแค่เซ็นเอกสารแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
พี่จัดการเลย ตรงไหน
<laughs> ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่นะ
จ้า
โชคดีนะโหน่งเฮ้ย
อืม
โอเคนี่นะคะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอรับเงินห้าหมื่นได้เลย
เฮ้ยพูดไปเล่นไป
เอาจริงๆนี่นี่นี่อ่ะกินน้ำรอ
ก็ได้ตังค์แล้ว
กินน้ำรอเดี๋ยวแอนมาเดี๋ยวแอนมา
ฮะ อ๋อได้ได้ได้
เดี๋ยวไปจัดการเรื่องให้
ไอ้ของดีๆอย่างเงี้ยมาบ่อยนะ
เออเอามา
จ้าเดี๋ยวมานะเดี๋ยวไปจัดการเรื่องให้กินน้ำไปกินน้ำไปรอแป๊บนึงนะคะ
ไส้กรอก chicken frank ได้แล้วครับ
อืม
นี่ครับพี่
มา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 
เนี่ย
ชิว
อืม
ชิคบีด โอ้โห กัดดังกุ๊บเนี่ย
ถือดีๆนะ
อ้าวมาแล้ว
อืมเข้าไปโต๊ะนู้นเลยโต๊ะนู้นเลย
เอา หายไปซะนานเชียว
อืม
หืม
ดีมากขอบใจนะ
ครับ
โอ้โหนี่นะ
ติดไว้ก่อน นี่ค่ะได้แล้ว
ได้อะไร
เครื่องกรองน้ำไง
อ้าวของใครอ่ะ
ของพี่โหน่งก็นี่ไงคะคือโควต้าเงินห้าหมื่นบาทของพี่โหน่ง
เออ
อืม
โควต้าห้าหมื่นบาท
เฮ้ย นี่แสดงว่าได้เครื่องกรองน้ำด้วยแล้วตังห้าหมื่นโอ้โหโชคดีเว้ย
โอ้ยนี่มัน ปีของผมเลยมั้งเนี่ยฮะพี่เท่ง
เออ
เฮ้ยโชคดีเว้ยเฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
สองต่อสองต่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ยังไงอะ
เข้าใจผิดแล้วอันนี้ค่ะคือ ค่าโควต้าของพี่โหน่งห้าหมื่นใช่ไหม
เออ
เครื่องเนี้ยมันแสนห้าพี่โหน่งได้โควต้ามาห้าหมื่นก็ได้โปรโมชั่นซื้อเครื่องนี้เพียงแสนเดียวเท่านั้น
จะบ้ามาเสียเงินเป็นแสนเนี่ยเงินห้าหมื่นก็ไม่ได้ ใครจะไปเอาอย่างนี้บ้ามาหลอกขายกันนี่หว่า
ไม่ได้หลอก
ไม่ได้หลอกไงล่ะบอกจะได้เงินห้าหมื่น
เออ
เออนี่มันเสียเงินแสนหนึ่ง
ก็นี่ไง
ชีวิตชีวิตนี่หมดกับผู้หญิงจริงเนอะ
ไม่ได้
มันมันไม่ใช่อย่างนั้นดิเท่ง ไอเราก็นึกว่าจะได้เงินห้าหมื่น
ก็นี่ไงห้าหมื่นค่ะได้โปรโมชั่นซื้อเครื่องนี้แสนเดียวเองนะ
เฮ้ยเจ้าวะเนี่ย
ถามผมเหรอ
เออ
ก็ไม่เอาไง
อืมไม่ได้พี่โหน่งเซ็นไปแล้ว
เออเอาเถอะ
จะบ้าผมว่าเสียเงินแสนอยู่ดีๆ
นี่นี่นี่เอางี้ดีกว่าน้ำที่พี่สองคนกินไปเมื่อกี้
อย่าบอกว่าคิดตังค์นะ
ไม่ได้คิดไม่ได้งกขนาดนั้นเพราะว่าน้ำเนี้ยกรองมาจากเครื่องนี้ สะอาดจริงๆใช่ไหม
กรอง
อืม
เออก็ก็ใช้ได้อะแล้วเดิมทีมันเป็นน้ำอะไรอะ
คือเดิมทีแล้ว มันเป็นน้ำล้างจานที่บ้านแอนนะคะแล้วก็เอามากรองในเครื่องนี้นะคะสะอาดจนจับไม่ได้เลย
น้ำล้างจาน
น้ำล้างจานกรองแล้วสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เป็นหนูทดลองแต่ว่าอะไรกูเนี่ยเหรอ โอ้ จริงๆเลย
เครื่องกรองน้ำสมองกลเชื่อถือได้นะคะ
เร็วเร็วจะมาแล้ว
เอาน้ำล้างไหม
ซี พี Chick Finger Hot and Spicy พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง